เรื่องที่น่ายินดีนะคะของเด็กไทยเยาวชนไทยไปสร้างชื่อเสียงระดับโลกเลยทีเดียวค่ะ ก็เพิ่งกลับมาจากเมืองฮาร์บิน สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งทราบกันอยู่แล้วเมืองฮาร์บินตอนนี้กำลังจัดเทศกาลของหิมะกันอยู่
ใช่แต่ไงอืม
ปรากฏว่าเด็กไทยของเราคว้ารางวัลนะคะ ชนะเลิศการแข่งขันแกะสลักน้ำแข็งหิมะนานาชาติประจำปี 2558 มาครองได้เท่าไหร่รู้ไหมคะ
เท่าไหร่ฮะ
6 ปีซ้อนแล้วค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องน่ายินดีมากเลยนะคะ
โอ้โฮเก่งมากครับ
ซึ่งคุณวรารัตนชัยพักกุลเจริญของเราติดตามไปรับถึงที่เลยค่ะว่า
ครับ
เด็กๆกลุ่มนี้เขากลับมาแล้วเขารู้สึกยังไงกันบ้างไปชมกันค่ะ
เชิญครับ
นักศึกษาอาชีวะได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอีกครั้ง โดยคว้ารางวัลชนะเลิศการแข่งขันแกะสลักน้ำแข็งจากหิมะนานาชาติ ประจำปี 2558 ระหว่างวันที่ 4-7 มกราคม 2558 ณ เมืองฮาร์บิน สาธารณรัฐประชาชนจีน ภายใต้หัวข้อ Snow and Youth Dream and Future 2015 การแข่งขันในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด 69 ทีม ซึ่งต้องสร้างสรรค์ผลงานให้เสร็จภายใน 4 วันภายใต้อุณหภูมิ -21 องศาเซลเซียส โดยทีมที่ชนะเลิศคือทีมวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรี ในชื่อผลงาน รถไฟความเร็วสูง เชื่อมสัมพันธ์สู่อนาคต โดยผู้สร้างสรรค์ผลงานคือนายภูลรัตน์พึ่งอารมณ์ ครูผู้ฝึกซ้อม และทีมนักศึกษาจำนวน 4 คน ได้แก่นายพลรัตน์โสประดิษฐ์ นายพิทักษ์นวลปา นายจักรวุฒิคำวิจิตร และนายจักรพัฒน์เจริญพล
ครั้งนี้ครั้งที่ 6 เราก็ทำเรื่องเกี่ยวกับชาติศาสนา แต่ครั้งนี้เนี่ยเขาจะเน้นเรื่อง ความฝันเยาวชน แล้วก็อนาคต ท่านพระศักดิ์เนี่ยท่านก็บอกว่าให้เอา รถไฟฟ้าความเร็วสูงของจีน ซึ่ง จะเป็นโครงการระหว่างไทยกับจีน นะฮะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างกัน โดยใช้ high speed เป็นตัวเชื่อม เราก็เอาตัวเนี้ยไปใส่ในงาน ก็สร้างความประทับใจให้กับคนจีนแล้วก็คณะกรรมการครับ
ก็รู้สึกยินดีมากครับที่เอาถ้วยมาฝากคนไทยทั้งประเทศได้ครับผมก็ถ้าไม่สามัคคีมาไม่ชนะนะครับ เพราะผมต้องขอบคุณอาจารย์ที่เป็นคอยกำกับ แล้วก็อาจารย์ที่คอยชี้แนะ แล้วก็คนไปขอบคุณเพื่อนร่วมทีมแล้วน้องๆครับผมที่ได้มา
นอกจากนี้ทีมวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานียังได้รับรางวัลที่ 2 จากผลงาน กษัตริย์ผู้ทรงธรรมแห่งสยาม รวมถึงทีมวิทยาลัยอาชีวศึกษาสวภา ก็ได้รับรางวัลที่ 2 และรางวัลยอดนิยมหรือ Popular Vote จากผลงานความฝันของเยาวชน สร้างโลกใสสะอาดในอนาคต ซึ่งจากการส่งทีมนักศึกษาอาชีวะเข้าร่วมการแข่งขันแกะสลักน้ำแข็งจากหิมะนานาชาติ ที่เมืองฮาร์บินตั้งแต่ปี 2553 จนกระทั่งปี 2558 นักศึกษาอาชีวะได้รับรางวัลชนะเลิศมาครองถึง 6 ปีติดต่อกัน ซึ่งนำชื่อเสียงและความภาคภูมิใจมาสู่ประเทศไทยเป็นอย่างมาก มนูมาตรวงศ์ถ่ายภาพ วรารัตนชัยพัฒน์กุลเจริญ ทีมข่าวสังคมนิวทีวี รายงาน